A few minutes later.
เปิดน้ำเบาๆ อังเปาครับ อุปกรณ์ใส่กะเพราจระเข้มีอะไรบ้างครับ
อ๋อ อย่างแรกที่ขาดไม่ได้ก็คือพริก กระเทียม แล้วก็ใบกะเพรา
สิ่งสำคัญ
แล้วก็มีเนื้อจระเข้กับไข่จระเข้
ไข่ไข่จระเข้ทำอะไรครับ
เอาไปทำไข่ดาว
อ๋ออังเปาอยากกินไข่ดาวแล้วก็มีอะไรครับ
แล้วก็มีน้ำมันผงชูรส เกลือ น้ำปลา แล้วก็น้ำตาล
ครับผม
แค่นี้แหละครับ
ก็เริ่มเลย
แล้วเราก็จะมาตำพริกกับกระเทียมก่อนนะครับ ลุยเลย กระเทียมใส่หมดเลย นี่ กระเด็นหนีไปละ
ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อังเปามาทำอะไรครับ
เออผัดกะเพราเนื้อจระเข้
วันนี้จะลงมือเองเลย
มีคนช่วยอยู่ด้วย
เอาเลยครับลงเลยครับลงมือเลยทำอะไรก่อนครับ
เอาไข่ดาวก่อนแล้วกัน
อ่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะเป็นลูกมือให้นะครับ น้ำมันใส่เยอะเปล่า
ลมแรงจัง นี่เบาสุดแรงแล้วนะ
อังเปาตักเปลือกออก
ไหนอะ
เปลือกมันอะ
ไม่มี รวดเดียวเลย
นี่ใครทำเนี่ย ไข่ไอ้เคก หรออุ๊บแม่
ร้อน
ไม่ถ่าย
ไข่เค็มก็หัว กินมาม่าละ
เอามา อันนี้เลยน้ำมันพอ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  อีกหน่อยไหม
ไม่ต้องอ่ะแค่นี้ อุ้ยบอกเลยฉุนแน่ นั่นไง
ดีทำนี้แล้ว ตักทั้งหมดเลย ไม่ได้เปล่าหนักเดี๋ยวพี่อ้อมตัก
เดี๋ยวนะ
ผัดปะ
ไม่ฉุน
พวกชมตามราคา
อุ้ยหอมนะ หอมมาก หอมมาก น่ากิน น่ากิน
กินน่ากิน เฮ้ยไอ้เจ๊ไอ้เจ๊น่ะ น้ำมันสักหน่อยนะครับ เอา ใส่เนื้อจระเข้เลยครับอังเปา
มาเลย สี่
ต้องคลุกเคล้าให้เข้าเข้ากันเลยนะครับ แล้วบางเบา เดี๋ยวไฟแรงหน่อย รสชาติเปลี่ยนหมดพอพอ
ถึงเวลาจังหวะนี้นะครับพี่น้องประชาชน
อืมเล่นอีกแหละ เล่นตลอดเลย
นี่ อุ้ยหอมนะ อยู่ๆก็หอม ตอนแรกเหม็น แล้วตอนนี้หอม เจ้าสัว เจ้าสัว เจ้าสัวดูเหล็กใต้นี้ดิ ว้าว มาสุกแล้ว
ได้ยัง
ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
เสร็จแล้วนะคะผัดกะเพราจระเข้วันนี้หลานๆเขา
มีไข่ด้วย
เอาเนื้อจระเข้มา อ่ะ อยากกินกันนะเอา
คิดยังไงถึงมาทำอยู่ ถึงมาทำคลิป YouTube อ่ะ
ก็พี่นิวเรียนนะ
เรียนเรื่อง YouTube
เรียนเรื่องคอม
กลับละ
กินให้หมดกะเพราเนี่ย
อืมขนลุก
รู้ป่ะ
เผ็ด
อืม
ถ้ามีข้าวนะ อร่อยกว่านี้อีก อืม ใส่พริกไปกี่เม็ดเนี่ยครั้งเนี้ย
ไม่ตกยี่สิบเผ็ดหรอ อื้อหือ พริกไม่ค่อยเผ็ดนะ
ติดใจไปไม่ได้
อ้าว อร่อยหรือเปล่า ของเราเผ็ดหรือร้อนอะ ฮะ
ทั้งสองอย่างเลย คนที่สัญญาว่าจะชิมหายไปแล้ว
ใครอ่ะ
คนในช่องพีแพรวิดีโอ
มาดับเลยเด้
คนในช่องพีแพรวิดีโอไง
อ้าว
เราจะทำตามสัญญา
งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้พี่อ้อมกินเพลินด้วยนะคะสวัสดีค่ะกิ้ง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 กดกระดิ่งให้ด้วยนะ
กิ้ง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  บาย